เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลมีอยู่ทุกที่ใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ เราจะเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่มีอยู่มหาศาลพวกนั้น ให้กลายเป็นขุมทรัพย์ทางธุรกิจได้ยังไง วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางของ Data Science หรือวิทยาศาสตร์ข้อมูลกันครับ ลองนึกภาพตามว่าเรากำลังจะออกเดินทางไกล และนี่ก็คือแผนที่ที่จะนำทางเราไปสู่จุดหมายครับ ซึ่งก็คือการค้นพบข้อมูลเชิงลึกที่เอาไปใช้งานได้จริง และนี่แหละครับคือจุดหมายปลายทางของเรา actionable insight หรือข้อมูลเชิงลึกที่นำไปใช้ได้จริง มันไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือข้อเท็จจริงสวยๆ ที่เอาไว้โชว์ในที่ประชุมนะครับ แต่มันคือสิ่งที่สามารถบอกได้เลยว่าธุรกิจควรจะเดินไปทางไหนต่อ ควรจะทำอะไรกันแน่ นี่คือจุดที่ข้อมูลหยุดเป็นแค่ตัวเลข แล้วกลายมาเป็นเข็มทิศนำทางธุรกิจได้อย่างแท้จริงเลยแหละครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า แผนที่ของเราเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง การเดินทางครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ ด่านหลักๆ ด้วยกันครับ คือการวางแผน การเตรียมข้อมูล การสร้างแบบจำลอง และสุดท้ายคือการติดตามผล ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็มีความสำคัญและก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละขั้นเลย เริ่มกันที่ด่านแรกเลย การวางแผน หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ มันก็คือการสร้างพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะ เหมือนกับการวางแบบแปลนก่อนสร้างบ้านเป๊ะๆเลย ถ้าแบบแปลนดีบ้านก็ออกมาแข็งแรงและตรงตามที่เราต้องการ โปรเจกต์ Data Science ก็เหมือนกันเลยครับ เป้าหมายหลักของขั้นตอนนี้ชัดเจนมากๆครับ คือต้องแน่ใจว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันตอบโจทย์ความต้องการทางธุรกิจจริง ๆ ที่จับต้องได้ ไม่ใช่ทำไปแล้วเสียเวลาเปล่า พูดง่ายๆ ก็คือกันไม่ให้เราหลงทางนั่นเองครับ เพราะถ้าเราตั้งคำถามผิดตั้งแต่แรก ต่อให้หาคำตอบได้ถูกต้องแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วเราทำอะไรกันบ้างล่ะ ในขั้นตอนนี้หลักๆ เลยนะครับก็คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน โดยการไปคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางธุรกิจ ให้เข้าใจตรงกัน จากนั้นก็มาจัดระเบียบทรัพยากรที่เรามีทั้งข้อมูล เครื่องมือ และก็คนที่ต้องใช้ในโปรเจกต์ ประสานงานทีมให้รู้ว่าใครต้องทำอะไร และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ คือการวางแผนกรอบเวลาของโปรเจกต์ให้ชัดเจนครับ เอาล่ะครับ พอเรามีพิมพ์เขียวแล้วก็ถึงเวลาเตรียมวัตถุดิบกันในด่านที่ สอง การเตรียมข้อมูล ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับการทำงานของเชฟเลยครับ ที่ต้องคัดสรรและเตรียมวัตถุดิบ อย่างพิถีพิถันสุดๆ ก่อนที่จะเริ่มลงมือปรุงอาหารจานเด็ด รู้ไหมครับว่าในทุกโปรเจกต์ของ Data Science มีขั้นตอนหนึ่งที่กินเวลามากที่สุด มากขนาดไหนนั่นเหรอครับ ลองดูตัวเลขนี้ครับ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เวลาส่วนใหญ่ของโปรเจกต์หมดไปกับแค่การเตรียมข้อมูลเท่านั้น และมันสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะคุณภาพของผลลัพธ์สุดท้าย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้อมูลที่เราเตรียมในขั้นตอนนี้แบบเต็ม ๆ เลย และนี่คือภาพที่แสดงให้เห็นความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยครับ จากข้อมูลดิบทางซ้ายที่มันดู เอ่อ เละเทะไปหมด มีทั้งข้อมูลหายคำสะกดผิด ข้อมูลซ้ำซ้อน หรือแม้แต่ข้อมูลที่ค่ามันโดดผิดปกติ ก็จะถูกแปลงโฉมครับ ให้กลายเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ ถูกต้องแล้วก็พร้อมใช้งานอย่างที่เห็นทางด้านขวานี้แหละครับ หลังจากทำความสะอาดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรายังไม่รีบไปไหนต่อนะครับ เราจะมาสำรวจข้อมูลกันก่อน เหมือนการทำความรู้จักกับมันให้ดีขึ้น โดยอาจจะใช้สถิติพื้นฐาน หรือสร้างกราฟต่างๆ ขึ้นมาดูเพื่อทำความเข้าใจภาพรวม บางครั้งการสำรวจข้อมูลในขั้นตอนนี้ อาจจะทำให้เราเจอกับคำถามใหม่ๆที่น่าสนใจ จนต้องย้อนกลับไปปรับแผนในตอนแรกเลยก็มีเหมือนกันครับ มาถึงด่านที่ สาม แล้วครับ การสร้างแบบจำลอง หรือการสร้างเครื่องยนต์แห่งการค้นพบ ถ้าข้อมูลคือเชื้อเพลิง แบบจำลองก็คือเครื่องยนต์ที่จะพาเราไปหาคำตอบที่เราต้องการนั่นเองครับ นี่คือขั้นตอนที่เป็นหัวใจทางเทคนิคของโปรเจกต์เลยทีเดียว แบบจำลองเนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลยครับ แต่หลักๆที่เราจะเจอกันบ่อยๆ ก็มีอยู่ สอง ประเภทนี้ แบบแรกคือ regression ที่ใช้ทำนายค่าที่เป็นตัวเลขต่อเนื่อง อย่างเช่นการทำนายราคาบ้าน หรือยอดขายในเดือนหน้า ส่วนแบบที่ สอง คือ classification ที่ใช้จำแนกประเภทข้อมูล อย่างเช่นการแยกอีเมลว่าเป็น spam หรือไม่ใช่ spam นั่นเองครับ กระบวนการสร้างแบบจำลองก็มีขั้นตอนย่อยๆ ของมันนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าสร้างครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันเป็นเหมือนลูปเลยครับ คือเริ่มจากการสร้างแบบจำลองด้วยอัลกอริทึมที่เหมาะสม จากนั้นก็นำไปทดสอบความถูกต้องกับข้อมูลชุดใหม่ที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน และสุดท้ายคือการประเมินผลแล้วก็ปรับปรุง ซึ่งอาจจะต้องทำวนๆไปเรื่อยๆ เพื่อหาการตั้งค่าที่ดีที่สุด ให้ได้แบบจำลองที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงด่านสุดท้ายของการเดินทาง นั่นก็คือการติดตามผล หรือถ้าจะให้พูดได้เท่หน่อย ก็คือขั้นตอนการส่งมอบขุมทรัพย์ ที่เราค้นพบจากการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนผลลัพธ์ทางเทคนิค ให้กลายเป็นคุณค่าทางธุรกิจที่แท้จริง มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่ามันจริงมากๆเลยนะฮะ เขาบอกว่าแบบจำลองที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่ถูกนำไปใช้ หรือไม่เป็นที่เข้าใจ ก็มีคุณค่าทางธุรกิจเป็นศูนย์ มันใช่เลยครับ ต่อให้เราสร้างแบบจำลองที่แม่นยำระดับเทพแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีใครเข้าใจ หรือไม่สามารถนำไปใช้ต่อได้ ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาก็เท่ากับศูนย์ การสื่อสารจึงเป็นกุญแจสำคัญมากๆในขั้นตอนนี้ ดังนั้นนะสิ่งที่เราต้องทำในขั้นตอนนี้ จึงเน้นไปที่การนำเสนอผลลัพธ์ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าใจได้ง่าย ๆ การนำแบบจำลองไปติดตั้งใช้งานจริงในระบบขององค์กร การกลับมาทบทวนประสิทธิภาพของมันเป็นระยะระยะนะครับว่ามันยังทำงานได้ดีอยู่ไหม และสุดท้ายคือการเก็บข้อมูลและเอกสารของโปรเจกต์ไว้ให้เรียบร้อย เพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้เลยครับ ต้องจำไว้เลยว่ากระบวนการวิทยาศาสตร์ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เส้นตรงที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำๆได้เสมอ เมื่อโปรเจกต์หนึ่งจบลง ข้อมูลเชิงลึกที่ได้มาก็อาจจะนำไปสู่คำถามใหม่ๆ แล้วก็กลายเป็นการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ต่อไปเรื่อยๆ และตารางนี้ก็เหมือนกับการสรุปแผนที่การเดินทางทั้งหมดของเราอีกครั้งนะครับ รวบตึงทั้ง สี่ ขั้นตอนให้เห็นภาพรวมกันชัดๆเลย ตั้งแต่เป้าหมายของแต่ละขั้น กิจกรรมสำคัญที่ต้องทำไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายที่จะสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจ สุดท้ายนี้การเดินทางของเราอาจจะสิ้นสุดลงตรงนี้ แต่ในโลกของข้อมูลมันคือการเริ่มต้นของคำถามใหม่เสมอครับ เพราะเมื่อข้อมูลสามารถนำทางธุรกิจได้แล้วคำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือก้าวต่อไปเราควรถามคำถามอะไรดี นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้วงจรของวิทยาศาสตร์ข้อมูลหมุนต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด